วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ ประจำพระองค์ เก้าศูนย์แปด ในฐานะรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจ ในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พร้อมคณะได้เดินทางมาติดตามผลการดำเนินงาน โครงการกำลังใจในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ที่วิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อสานต่อแนวพระดำริในสมเด็จพระเจ้าเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภากรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาที่ทรงต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังในเรือนจำเป้าหมายทั่วประเทศ ไม่ให้หวนกลับมาทำความผิดซ้ำ หลังจากที่พ้นโทษไปแล้ว โดยมีนายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายวิทยาโยนยิ่งรองผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ นางสุนันทาคงภาคเพียรผู้อำนวยการทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ พร้อมด้วยคณะบุคลากร ทางการศึกษา และทัณฑสถานร่วมให้การต้อนรับ โดยก่อนหน้ากองทุนกำลังใจลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ร่วมกับกระทรวงยุติธรรม และกระทรวงศึกษาธิการเพื่อขับเคลื่อน และสนับสนุนการดำเนินงานตามโครงการกำลังใจถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี ซึ่งในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ เป็นการบูรณาการทำงาน ร่วมกันของทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่และวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ โดยได้จัดการเรียนการสอนระยะสั้นให้กับกลุ่มผู้เรียนในทัณฑสถานหญิง ให้มีความรู้และทักษะวิชาชีพ ในรายวิชาเทคนิคการสร้างแบบและตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีเป็นระยะเวลารวม สามสิบ ชั่วโมง ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออนไซน์มีผู้ต้องขังที่เข้าร่วมเรียนในหลักสูตรดังกล่าวจำนวนทั้งสิ้น สามสิบ คน ซึ่งภายหลังเข้ารับการฝึกอบรมตามหลักสูตรได้ช่วยให้ผู้ต้องขังได้มีทักษะอาชีพและเทคนิคต่างๆมีแนวคิดในการออกแบบที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยในปัจจุบันและสามารถพัฒนาเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้หรือนำไปประกอบอาชีพหลักที่จะสามารถเลี้ยงชีพให้กับตนเองและครอบครัวที่ยั่งยืนได้ในอนาคต ทั้งนี้ในอนาคตอันไกลจังหวัดเชียงใหม่ยังมีแผนที่จะเพิ่มหลักสูตรการเรียนการสอนในด้านภาษา โดยเฉพาะภาษาอังกฤษภาษาจีนและเกาหลีให้กับผู้ต้องขังโดยจะเริ่มในกลุ่มเป้าหมายผู้ต้องขังที่ใกล้จะพ้นโทษแล้วก่อนแล้วจึงจะขยายผลเพิ่มเติมในภายหลังทั้งนี้เนื่องจากได้เล็งเห็นว่าจังหวัดเชียงใหม่มีรายได้หลักมาจากภาคการท่องเที่ยวและบริการและมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากตลอดทั้งปี ดังนั้นการฝึกทักษะด้านภาษาให้กับผู้ต้องขังจะช่วยให้สามารถนำไปใช้เพิ่มรายได้ที่มากขึ้นและมีโอกาสนำไปใช้ต่อยอดสร้างงานที่มั่นคงให้กับตนเองได้ง่ายกว่าเดิม สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน